เตรียมงานไปช่วงสงกรานต์นะ อันนี้ก็ ที่ต่อท้าย รถมอไซค์ ตรงกันตก อันนี้ก็ซื้อเข้ามาดีกว่า จบกว่า จบคือเสร็จงานไว อันนี้ก็เอาไว้ ยึดหูโช้ค เอาไว้ยึดหูโช้ค เดี๋ยวทำการหาตำแหน่งเชื่อมอีกทีนึง แต่โช้คสั่งมาผิด ไม่ใช่รุ่นรับน้ำหนักถึง 300 โลนะ ตัวนี้ก็เป็นโช้คมอไซค์ธรรมดา กดสั่งมาผิด ต้องเป็นโช้ครุ่น รับน้ำหนักได้ 300 โลนะ อันนี้ก็ กาบพ่นสี มีปั๊มลมแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกปืน ปืนเข้าเบ้านี้ นี่ก็เป็นฝาปิดดุมลูกปืนนี่อีกทีนึง สองล้อ สองล้อ ชุดต่อซาเล้ง เดี๋ยว มีขาด หูไปนั้นอีกแบบเนี้ย หูปีกนก ทำปีกนกสำหรับ จะทำเป็น อาร์มเดี่ยวนะ อาร์มเดี่ยว <coughs> โอเค